อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์คะมีเคยได้ยินนะคะว่ามีคนบอกว่าห้ามหันหัวนอนไปทางหน้าบ้าน อันนี้จริงไหมคะอาจารย์
ห้ามหัวนอน
หัวนอน
ไปทางหน้าบ้าน
ค่ะ
คือปกติเนี่ยนะ ห้ามขาไปหน้าบ้าน
ค่ะ
ก็ก็ก็มีคนพูดถึงนะ
ค่ะ
หัวไปหน้าบ้านนี่ ยังไม่เคยมีใครพูดถึง
อืม
แล้วในบทบาทของคำว่าไม่ดีคือไม่มี
ค่ะ
เพราะงั้นหัวมาหน้าบ้าน ไม่เป็นไร แต่ถ้าว่าหัวมาประตูห้อง
ค่ะ
คือไม่ดี
ค่ะ
หรือขามาประตูห้องก็ไม่ดี
อืม เพราะว่าอะไรคะอาจารย์
ครับ เพราะฉะนั้น ดูเรานอนห้องไหน
ค่ะ
ดูที่ประตูห้องนั้น
ค่ะ
ไม่ต้องไปไปดูประตูหน้าบ้าน
อืม ห้ามหันหัวหัวหรือว่าปลายเท้าไปที่ประตูห้องห้องนอน เพราะว่าอะไรคะอาจารย์
เพราะ เรามีเรามีพื้นที่จำกัดแล้วนี่
ค่ะ
เพราะงั้น ที่อื่นมันก็นอกพื้นที่จำกัดของเรา
ค่ะ
เพราะงั้นมันก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าว่าห้องเราตรงนี้เนี่ย มันมี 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 จำกัดทุกอย่างมาอยู่ในห้องเรา
ค่ะ
เพราะงั้น พอ ขา หันไปที่ ประตูห้องเนี่ย
ค่ะ
คือโดยประเพณีเขาเรียกว่าเป็นคนตาย
อื
เพราะเวลาคนตายไปแล้วเนี่ย
ม
เขาจะเอาขาเนี่ยหันหน้าไปประตูหน้าบ้าน
อืม ชั้นล่างใช่ไหมคะ
คือคือข้างหน้า
ที่ห้องโถงข้างล่าง
เอ่อคือจากห้องโถงออกมา
ค่ะ
ประตูบ้านนะ
ประตูบ้าน
ประตูหน้าบ้าน
ประตูหน้าบ้านค่ะ
ประตูที่ออกจากหน้าบ้าน
อืม แล้วกรณีที่หันหัวไปทางประตูห้องนอนล่ะคะ
เอ่อ
ไม่ดียังไงคะอาจารย์
คือ คือมันไม่ห้ามแต่ก็ไม่ใช่ดีเพราะว่าหันหัวไปที่
ค่ะ ค่ะ
ประตู ประตูห้อง
ค่ะ
ถือว่าตรงนั้นอ่ะมันไม่มีสภาพ
อืม
เพราะประตูห้องมันเปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิด
อืม
มันเป็นตัวเคลื่อนไหว
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ก็ทำให้สมองเราเนี่ย เวลานอนจะไม่นิ่ง
อืม
จะไม่สงบ
ค่ะ แล้วถ้ากรณีที่ มีความจำเป็นจริงๆ เหมือนห้องมันจำกัดจริงๆเลยค่ะอาจารย์ เราแก้ไขได้ไหมคะ
คือแก้ไขได้โดยวิธี
ค่ะ
ก่อนจะถึงประตูห้องเนี่ย
ค่ะ
ออกมาสักเม็ดหรือเม็ดครึ่ง
ค่ะ
ตั้งตัวบังลงไป อันนี้คือ
เป็นฉาก เป็นฉากใช่ไหมคะ
เอ่อเอา เอาฉากหรือปฏิเอาฉากเนี่ย ตั้งปิดลงไป
อืม
อันนี้เขาเรียกว่า เป็นวิธีจำยอม
จำยอมค่ะ
แต่โดยประเพณีเขาก็ไม่นิยมกัน
อืม
เพราะยังไง หัวเนี่ยถึงไม่มีตัวมาบัง แต่พอออกไปก็เป็นประตู ประตูคือตัวเคลื่อนไหว
ค่ะ
เพราะงั้นประตูเป็นตัวเคลื่อนไหวเนี่ย เราเอาหัว ไปอยู่ที่ประตู มันก็ทำให้ หัวเราเนี่ยไม่สงบ
อืม ค่ะ หรือถ้านอกจากเป็นฉากบังแล้ว อาจจะเป็นผ้าม่านได้ไหมคะ ผ้าม่านบังตรงตำแหน่งของประตู ติดหน้าประตูอะค่ะ
คือเพราะว่าห้องเรา
ค่ะ
ห้องเรา มี ทุกห้องเนี่ยมันต้องมีประตู
ค่ะ
เพราะห้องเราเหมือนกับเราจำกัดอยู่ในห้องนี้แล้วอ่ะ
ค่ะ
เพราะงั้นเราจะ มี มีฉาก มาบังหรือมีผ้าม่าน มาปิด แต่มันก็อยู่ในห้องของเราอ่ะ
อ่า สามารถเป็นผ้าม่านก็ได้ใช่ไหมคะ
อ่าเพราะงั้นก็คือ ยังไม่ดีพอ คือ
อืม
คือช่วยได้ คืออาจจะช่วยได้
ค่ะ
แต่เพียงแค่นิดหน่อย
อืม
คือช่วยได้ไม่เต็มร้อย
ช่วยได้นิดหน่อย ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ